ขอเบิ่งแหน่ อุ้ย ไปขุดมาบ่นี่
แม่น
ได้จักโตแล้วนี่ อุ้ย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 คือเก่งแท้ ไปพาไปเบิ่งควายในได้อยู่บ่
ได้
อ้าวไป บ่เคยเห็นได้ได้ขวยจิโป่ม ไปมื้อนี้สิพาไปขุดจิโป่มจ้า เอื้อยเล่าชำนาญการแห้งมื้อนี้ ได้บักหลายโตนึงว่าซะ หายากแน่บ่ คนหาหลายบ่
ช่วงนี้เนาะจ้ะ เอาข้าวขึ้นนาเอาปลาขึ้นเล้าแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ใหม่ก็สิมาย่างหาขุดจิโป่มอยู่นำไร่นำนา
อยู่
แต่ว่าตรงที่นัดอยู่นี่คือ ส่วนใหญ่แล้วที่นาเพิ่นน่ะ ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวปานใดเอื้อยเพิ่นก็เลยพามาหานำป่าข้างข้างเขานี่ล่ะ
เอื้อย
ถ้าเกิดนาเจ้าของซะแท้นั่นบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้แต่หาตามเรือนตามซานข้างข้างเรือน ตามป่าที่บ่มีเจ้าของหรือว่าเจ้าของบ่อยู่จั่งซี้นะจ้ะ
โอ้
นี่เวลาย่างข้างทางก็จะเห็นดอกไม้สวยสวยเต็มเลยจ้า มื้อนี้ลมแรงแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าเป็นหัวลมหนาว ตอนที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยคือ อ่า ต้นเดือนพฤศจิกาจ้า กำลังลมหนาวมาเลย นี่ล่ะเนาะจ้ะวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาบ้านเรา ถือเสียมถือหยังออกมาบ้านนะ ก็ได้ของกินติดไม้ติดมือกลับไปฝากลูกฝากหลานแล้วจ้า แถมยังมีดอกไม้งามงามไว้ท่าเบิ่งไว้ท่าถ่ายรูปเก็บความทรงจำ ถ่ายรูปสวยสวยลงเฟซลงหยังเราเนาะจ้ะเนาะ งามหลายพู้นน่ะ อันนี้คือดอกหญ้าเด้อจ้ะ ตอนนี้เอื้อยเลาก็ย่างนำหาขวยจิโป่มอยู่ ส่วนน้องก็มาแวะถ่ายดอกตอกดอกไม้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งขวยจิโป่มจ้า
โอ้ นี่บ่ควายนี่บ่โอ้ทรงมันสิเป็นจังซี่เนาะ
แม่น
อ้าว
สุกบ่
ขุดเลย
สุกค้างหัวมัน นี่นี่
เนี่ยตอนแรกเป็นโศกหาหูมัน
นี่นี่
โอ้
นี่
หูมันยังสิเพิ่นก็เลี้ยวมาตามหูมันเนาะ
ไปหายายไป
แต่ละตัวก็ใส่เวลาอยู่เด้อ
โอ้โอ้ นี่เห็นบ่
โอ้ นี่ ได้ละจ้ะตัวหนึ่ง